โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยนะฮะที่เกิดเหตุการณ์ ที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบเอ็ด ได้รับบาดเจ็บ สี่ นายเสียชีวิต สอง นาย ขณะเดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจมวลชนสัมพันธ์ในพื้นที่บ้านตุปะที่โคกโพที่ควนโนรี เมื่อ สิบสี่ กันยายนอย่างที่เราทราบกันเนี่ยนะฮะเมื่อวันเสาร์เนี่ยครับ เสียชีวิต สอง บาดเจ็บ สี่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านเสียใจนะฮะและร่วมกันออกมาประณามผู้ก่อเหตุ เพราะชาวบ้านยืนยันว่าทหารกลุ่มนี้เนี่ยผูกพันกับชาวบ้านในพื้นที่ เข้ามาช่วยงานทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านตลอดเวลาจนสนิทสนมผูกพันกันเหมือนครอบครัว ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อคอริยออาลีบอกนะฮะว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้คอยช่วยเหลือคอยร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมพัฒนาชุมชนมาโดยตลอดค่ะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคนที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนและสังคม
ขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งทหารที่บาดเจ็บนะฮะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลที่นี่เนี่ยที่ปัตตานีสามนาย
ค่ะ
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อีกหนึ่งนายเพราะสาหัสมาก ก็ยืนยันนะฮะว่า จะขออยู่เคียงข้างกับชาวบ้าน หายเมื่อไหร่ก็จะกลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมฟังเสียงดูฮะ
โอ้ผมก็สู้เหมือนเดิมแหล้วครับ ก็ช่วยเหลือเหมือนเดิมนะครับ รอหายก่อนครับ รอหายกลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมครับ
เหมือนชุดนี้ก็เป็นชุดที่อยู่ในพื้นที่ของเรา เราก็ได้ได้ร่วมกิจกรรมมาด้วยกัน มีอะไรก็ช่วยกัน แต่พอมาเจอแบบนี้แล้วเนี่ย มันรู้สึกว่า คือมันไม่น่าจะไม่น่าจะเกิด กับคนที่ ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพอมาเจอแบบนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า กลัวสังคมภายนอกจะมองจะมองพวกเราในมุมมองที่ที่ไม่เข้าใจ กลัวว่าเขาจะมองว่ามุสลิมเป็นคนใช้ความรุนแรง คือทั้งๆที่ความรุนแรงนี้ไม่ว่าศาสนาใดก็ก็พระเจ้าไม่ไม่ยอมรับ